พูดถึง <coughs> ยกน้ำหนักไทย ท่านผู้ชมโปรดติดตามกันต่อไปเพราะว่าจากนี้เป็นต้นไป อาจจะเป็นการเผยแพร่สินค้าไทยออกไปสู่ยักษ์นักยกน้ำหนักในต่างประเทศได้ เพราะอะไร ตั้งแต่น้องฟางและน้องไบรท์
ค่ะ
น้องฟาง ถึงเวลา ผู้ฝึกสอนทำอะไรเนี่ย
<laughs> อย่าดมค่ะ สูดให้เต็มที่มันจะได้กระปี้กระเป๋า
อ่าท่านผู้ชม เมื่อวานนี้เมื่อคืนล่าสุดเลยเนี่ยน้องไบรท์
ค่ะ
เจ้าเว็บ เจ้าเว็บก็ด้วย
นี่ค่ะ แบบเดียวกับของพี่ยุทธเลย
ไม่มีวางอยู่
เห็นว่าใช้ของ
ฮึบฮึบฮึบ
ใช้ของโค้ชนะก็คือทั้งโค้ชทั้งนักกีฬาเนี่ยฮึบทั้งคู่นะคะ ดมด้วยกัน
เจ้าฟางบอกว่ายังไง
เจ้าฟางบอกว่ามันต้องเติมพลังสดชื่นหน่อยเมื่อก่อนเนี้ยที่สูตรมันจะเป็นเอ่อยานวดอะยานวดอะ
ยาดมอีกยี่ห้ออ่า อ่าเขาเอายานวดอ่ะ
ยานวดคลายกล้ามเนื้อค่ะแต่ตอนนี้ได้หงไทยเข้าไปโอ้โหมันถูกใจมันชื่นใจสูดแล้วมันมีแรงกระปี้กระเป๋าโค้ชก็ใช้นักกีฬาก็ใช้
อืม จริงๆใช้อีกแบบหนึ่งก่อนหน้า อ่ามันอาจจะยังไม่ถึงเพราะว่ากระบอกมันเล็ก อ่าพอมาเจออันนี้เข้าไปกระบอกมาเริ่มเปิดเข้าไปนี่ตื่นเลย
ค่ะ
ขณะที่เมื่อวานนี้ได้ถามโค้ชร้อยตรีนพดลวันหวังผู้ฝึกสอน อ่าปกติทั้งโค้ชกับนักกีฬาใช้ยาดมอยู่แล้วที่เชียงใหม่อ่าคุณบุตรใช่ไหม อ่าคุณบุตรสบายยอดบางเตยแล้วก็เสยอดที่เคารพ เอาใช้ยาดมกันคึกคักทีเดียวที่เชียงใหม่ใช่ไหมเพราะค่ายยกน้ำหนักเขาอยู่ที่นั่น
ค่ะ
อย่างที่บอกไป
เมื่อก่อนดมยานวดคลายกล้ามเนื้อ
ต่อมานักกีฬามาถูกกริดกับยาดมหงไทยจากที่หน้ามืดไม่กระปี้กระเป๋า
พอสูดปุ๊บสดชื่นทันทีค่ะ
ไม่ใช่นักกีฬาเท่านั้น
โค้ชก็เป็นค่ะ
อย่างเจ้าฟางเนี่ยเอายาดมของโค้ชไปคือเจ้าฟางเอาอีกเอาอีกแบบหนึ่งไปกระบอกไปเล็กไปนิดนึง
ค่ะ
เอาเป็นท่อไปเลย
วันที่ลงแข่งเนี่ยก็เลยมีภาพนี้นะคะ
อ่ะ
คือนักกีฬาเนี่ยนอกจากจะพกเครื่องรางของขลังแล้วเนี่ยค่ะร้อยตรีนพดลผู้ฝึกสอนท่านบอกสิ่งที่ขาดไม่ได้อีกอย่างคือยาดม
อืมอ่ะ
เห็นบอกก่อนที่จะมาแข่งเนี่ยต้องไปจัดซื้อให้ทุกคนนะคะ
เออ
ชัวร์ว่าสิ่งนี้ต้องห้ามลืมอะค่ะ
แล้วตอนวันแข่งก็เป็นจริงๆนักกีฬาหน้ามืดเพราะถูกไฟส่องหน้าเราไม่รู้นะ
ค่ะ เออ
เขาถ่ายทอดสดไฟมาส่องหน้าตอนนั้นโค้ชเอายาดมของโค้ชใส่เลยเอาน้อง ป้างเขาให้
มืด
ฟืบเลย
ค่ะ
อ่ะท่านผู้ชมซอฟต์พาวเวอร์